วาย เจออีกแล้วเฮ้ย ไอ้ควายเนี่ยกูตีแล้วมันตายแล้วมึงก็ไอ้เหี้ยอีก
ช่วยนี่ไง
เหี้ยเนี่ยมึงจะรีบทำไมวะ
อุ้ย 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 อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 
เฮ้ย มึงรู้ได้ไงเนี่ย
อะไร อะไรพี่ตีก็ช่วยกันนี่แหละจะทำกัน นั่ง
กูฆ่าแม่งดีไหมเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ย นี่ใครปิดไฟวะนะ วู้ วู้ Oh my god. Oh shit. Oh shit. ปักนี่ไว้กัน ปักไว้ไหนดีวะ โอ้ ตัวมั่วเลยด้วยไอ้เหี้ยบล็อกเว้นบล็อกคุยอะไรกูไม่เห็นไม่มีเหี้ยอะไรเลย ตัวมั่วฟุตบอลขอเสนอ เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ สูตรนี้มันใช้ได้จริงไหมครับทุกคน ไม่กูไม่มีธนูไม่มีเหี้ยอะไรหรอวะ เดี๋ยวกูฝากของให้มันเผื่อกูตาย
ขอบคุณครับ ได้ไหมเจอไหมพี่ พี่ตี
อะไร
เจอไหมครับพี่ชายเลิฟ
มึงก็ดูในตัวมึงเด
อุ้ยโอ้โหได้มาเจ็ดเม็ดเลยเหรอเอ้ยห้าเม็ดเลยเหรอพี่ มานี่แหละเราจะไม่อดตายละ ไหนมาครับพี่ เราขาดอีก ยี่สิบกว่าเม็ดพี่ ยี่สิบกว่าเม็ด
น้อยเนาะไอ้เหี้ยยี่สิบกว่าเม็ดเนี่ย
อะไรนะ
น้อยเนาะ เยอะชิบหาย
ไม่เยอะนะ ถ้าเราตั้งใจทำอะ ด้วยกัน พี่ไปไหนอะ พี่ไปไหนอะ
ไม่บอก วาย เจออีกแล้วเฮ้ย ไอ้ควายเนี่ยกูตีแล้วว่ากูตายเนี่ยมึงก็ไอ้เหี้ยดิ
ช่วยนี่ไง
เหี้ยเนี่ยมึงจะรีบทำไมวะ
อ๋องงขอโทษโอ้โห
ไอ้เหี้ยนี่มันไม่หายไปไหนหรอกเพชรอ่ะ โอ้โห
ลบหกสิบแล้วนะพี่ลงตกลงไปอีกเจอลาวานะเจอลาวานะแล้วขึ้นไม่ได้นะเอ้าเตือนแล้วนะ
อะไรไหนอะลาวาไหนอะ
มัน มันขึ้นมันไม่ได้แล้วมันหกสิบแล้วนายขึ้นมา
ไหนลาวามึงอะ
เอ้าเอ้ยพี่ตีมันตายจริงๆเอ้า
เอาทำไมกูเคาะไม่ได้แล้วอะเอ้า
มันมันจะเคาะต่อไปเป็นลาวาไงอวกาศโลก ขึ้นมา
จริงเหรอ
เอา ห้าสิบหกห้าสิบห้าห้าสิบสี่ประมาณนี้พอขึ้นมาตรงตรงผมเนี่ย เออประมาณนั้นก็ได้ แบบ ไม่ต้องลงไปแล้วนะ
เฮ้ยมึงเอาทอสมาให้กูอีกดิ มองไม่เห็นกูมืดชิบหายเลย
เอ้ยคนดูบอกแกหน่อยดิพี่ตีอ่ะ เกือบไปนะเกือบไปนะ เฮ้ยพี่ตีไปไหนอะ
ไม่บอก เอ้ยได้ธนูเว้ย
เฮ้ยรู้ด้วยเหรอ
เออ ไม่พี่คราฟของไม่เป็นนะต้องให้มันใน
อุ้ย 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 อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 
อะไร
เร็วจัดเลยนะ
อะไรกูแค่มาดูว่ามันคือทำอะไรมึงอุ้ยอะไร แค่สีแดงมันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นของไร้ค่านะ
คิด คิดว่าเพชรนั่นน่ะ
เฮ้ย มึงรู้ได้ไงเนี่ย
อะไร อะไรพี่ตีก็ช่วยกันนี่แน่สุดท้ายกันไปด้วยของด้วยกัน ได้กี่เม็ดอะพี่ตีได้กี่เม็ด
ไม่บอก
เอาเร็วๆจะได้ช่วยกันพี่
กูโยนไปให้แล้วนะไอ้ซาด
โอเคครับ โอเคครับสองเม็ด โอ้
สามเม็ดเถอะ เฮ้ยมึงไม่ไปขุดที่อื่นวะ
เอาก็คุดข้างหลังนี่ไง
ไม่มึงก็ไปคนละทางกันที่ มันจะได้หาทางเผื่อเจออุโมงค์ทางใต้ดินใหญ่ๆอ่ะ
โอเคโอเค กลัวพี่เจอนี่
หุย หุย ได้ยินเสียงอะไรวะ
นะ
เหมือนกูได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง
ช่วยฟัง ไม่มีนะ
มีนะ นี่ถ้าเราขุดตรงนี้ไปอ่ะ กูว่ากูว่ากูว่าเจอละ ชัดเลย ยิ่งลึกอะกูบอกแล้วมีคนอยู่ในใต้ถ้ำเว้ย ใต้โลกเว้ย
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
ผมขุดตรงนี้แล้วกัน
เออ
ที่ที่คุณจะพังบอกนะพี่เก็บไปทำที่ขุดด้วย ทำไม่ได้
เฮ้ย
ลองพวกมากิงก้านะมันมีนะพวกมากิงก้าอุ้ย เสียงวาดิน พี่เสียงวาดินระวังนะ พี่พี่จีรังวาดิน พี่ตีแอบเพชรไว้ในตัวอีกเจ็ดเม็ดนะตะเอ้ายังไงนี่เฮียไม่เป็นไรครับผมให้พี่ชายผมแอบ
พ่อมึงอะไอ้ควายกูจะเป็นเหี้ยอะไรเพชรอะปัญญาอ่อน
เออเรื่อยดู
ไม่ใช่ตานะไอ้เหี้ย
ไม่ผมมีผมมีอยู่เนี่ยสิบเอ็ดเม็ดเนี่ยที่พี่ให้มา
เออก็กูให้มึงไง กูจะไปทำอะไรอะ
ถ้าพี่เจอพวกไอ้แร่แดงพี่ขุดเอาเวลนะมันคือแร่เวล
แต่กูได้ยินเสียงแล้วมันหายไปละอะไรวะ
เฮ้ยผมเจอลาวาตรงไหนมีลาวาไอ้ยังไม่มีถังน้ำไม่สัตว์ ตรงลาวาถ้าดับมีน้ำดับอ่ะดี เพชรเยอะ
บอกสิบเอ็ดแต่ในตัวมีสิบเจ็ด
อืม
ยังไงเนี่ย
คืออะไรพี่
เออกูเจอที่จะขุดง่ายๆแล้ว
กลับบ้านก่อนไหมเฮีย
ไม่กลับทำไม ข้าวก็ไม่หิว อยู่ได้ตลอดไป
จะไปทำที่คราฟ ไปอัพชุดจะได้ลงนรกไง
เออแล้วมึงมึงให้กูขุดไปถึงไหนเนี่ยกูยังไม่เจอใต้ดิน
เอา มันก็ต้อง มันก็ต้องใส่ชุดชุดเพชรไปด้วยกันทุกคน
มันไม่พอหรอกชุดอะกูบอกให้
ทำไมอ่ะ
กูเห็นแค่เสื้อ อันนึงอะต้องใช้ตั้งเท่าไหร่
ก็ต้องก็เราก็เลยก็ต้องช่วยกันนี่ไงเฮีย
ก็ใช่ไงกูหมายถึงว่ามึงมีมันไม่พอหรอก
ผมให้เสียสละพี่ก่อนได้ เป็นไรล่ะพี่เลิฟ ที่คุณพี่เหลือเหลือเท่าไหร่อ่ะจะพังยัง
ยัง อีกนาน
ไปใช่ปะ
อีกนาน ไอ้เหี้ยกูทะลุไหนแอฟริกาป่ะเนี่ยไอ้เหี้ยกูขุดเนี่ยสัตว์
เพราะว่าต้องขึ้นเบ
ไกลชิบหายเลยเนี่ย
ต้องขึ้นบกว่ะเนี่ย ขึ้นบ้านก่อนไหมกลับบ้านไหม ไม่กลับกลับแล้วนะจะกลับไหมนี่
ครับ
แต่ว่ากลับพร้อมกันมาว่ะ
โอ้ยแต่ขี้เกียจลงชิบหายอย่างไกลเลยนะ
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวไปหาถ้ำเอาก็ได้แบบลงถ้ำอ่ะลงดันอ่ะ
อะไรที่ขุดมาทั้งหมดเนี่ยเราทำไปเพื่ออะไรอ่ะ
ไม่ใช่ อันนี้ก็ลงถ้ำแต่มันไม่ได้มันไม่มันไม่ใช่ถ้ำแบบว่าเป็นดันไงมันจะมีถ้ำแบบเป็นดัน เจอไหมเจอเพชรอีกไหม
ไม่เจอเราหายากชิบหาย ไปดิฮะ
อะไร
แล้วทำไมมึงใส่ชุดเพชรแล้ววะ
ผมเจอเพชรเมื่อกี้สิบเจ็ดเม็ด อยู่ในตัวแรกมาให้พี่นี่นี่ผมเรียกให้พี่เลิฟอีกอันหนึ่งนี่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 อีกอันหนึ่ง
เจอ
นี่ ทำใหม่ไว้ให้อีกอันหนึ่งตอนนี้เหลือเม็ดหนึ่ง
ควยเอา
แบ่งกัน แบ่งกันใส่ไงเนี่ยพี่จะใส่นี่ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กูไม่ได้ว่าอะไรหรอกแต่คือมึงไม่เอาไปทำอาวุธก่อนวะ
เอาก็มีก็นี่ไงเราทำที่ขุดเนี่ยผมก็มีพี่ก็มีนี่ไงที่ขุดโบราณ
ที่ขุดเป็นอาวุธได้ยังไงกูต้องการดาบ
มัน อ๋อดาบโอเคงั้นขาดอีกสองเม็ด ผมยังไม่มีดาบต้องหาอีกสองเม็ดงั้นอะช่วยกันหาก่อน
อุ้ย
พี่ไม่บอก
เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอีกแล้ว ไม่กูมีเวลเจ็ดแล้วเนี่ยแล้วกูต้อง
อุ้ย ตีอยู่ไหนอะ
กูก็ขุดอยู่นี่
เลิก
มันเจอเพชรอีกห้าหวานหวานอะไร
เจอทองเออ อะไร มันทองมาดูดิผมเจอทอง
ยังไง
มันเพชรก็แย่แล้วพี่มาดูดิอะจะหาว่าผมโกหกมาดูเลย
ไม่เป็นไร
ว่าใครโกหกมาดูดิมาดีมานี่
ไม่เป็นไรอะไรกูไม่อยากดู เฮียนี่ มึงก็เจอมึงก็เจอไปสิ มึงต้องคราฟอาวุธด้วยไม่งั้นเราสู้กับมันไม่ได้
อ๋อผม ได้ครับพี่ชายผมงงไง ผมโดนใส่ร้ายผมก็ต้องป้องกันตัวเราอะเนาะ
โอ้ใส่ร้ายดิไอ้เฮียใส่ชุดเพชรขนาดนั้นไอ้สัตว์
อืม เอาผมก็บอกพี่ว่าเออว่าว่าผม
ไอ้เฮีย
เอา
กูนึกว่าเติมทูมาไอ้สัตว์เซ็ตพันไอ้เฮียพร้อมลงเล่น กูไปเนี่ยกูกลับไปเจอแม่อีกทีเนี่ยกูว่าน่ะทั้งตัวพร้อมดาบทองไอ้เหี้ย
โอ้โห ผมไม่มีหรอก
ไม่มีไอ้เหี้ยแล้ว ว้าว ซาลามา เพชรอีกลืม อะไร มา
ไปยัง
อะไร
จะไปยัง
ไม่มึงมาทำไม
เอาอาหารมาแบ่งเอาคนละสิบอัน
มีน้ำใจเนาะ เอาเพชรไป
นะครับเอาครับได้เลยนี่ เอาไหมเอาดาบเลยไหมเฮีย
ไม่มึงเอาชุดให้มึงเสร็จก่อนเถอะ
เอาเอาเอาดาบก่อนก็ได้อะ
มึงเอาชุดมึงก่อนเถอะ
โอเคพี่
กูยังไม่ได้เจอ monster สักตัวเลยเนี่ยมันไม่ได้เหมือนไอเอลครับที่แบบเจอมอนเดี๋ยวเจอดันเดี๋ยวเจอมอน
เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวผมพาไปเฮีย ผ่านอีกคนละนิดนึง
อ้าวเฮ้ยใครมาขุดไว้วะเนี่ย